ในที่สุดเนี่ยนะครับราคาน้ำมันดิบในปีหน้าเนี่ยนะครับต่ำสุดไม่มีทางต่ำกว่า แปดสิบ สูงสุดจะไปถึงระดับ หนึ่งร้อยห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเป็นราคาใหม่ที่มีการปรับเพิ่มขึ้นสำหรับในปีหน้าแล้วครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย แอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
ยังไงก็ต้องกลับมาคุยเรื่องน้ำมันเหมือนเดิม เพราะว่ามัน มันแพงจริงนะครับแล้วยังไม่รู้เลยนะครับว่าทำไปทำมานี่นะฮะเราจะสามารถใช้น้ำมันในราคาถูกได้จริงหรือไม่ ที่ลดแล้วก็ลดไปนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ถูกแต่ที่ยังไม่ลดเนี่ยก็ไม่รู้จะลดเมื่อไหร่ถูกไหมฮะในที่สุดเนี่ยนะครับราคาน้ำมันดิบในปีหน้านี่นะครับต่ำสุดไม่มีทางต่ำกว่า แปดสิบ สูงสุดจะไปถึงระดับ หนึ่งร้อยห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเป็นราคาใหม่ที่มีการปรับเพิ่มขึ้นสำหรับในปีหน้าแล้วครับ ธนาคารโกลด์แมน แซคส์เนี่ยก็เป็นธนาคารยักษ์ใหญ่ชื่อดังของสหรัฐอเมริกานะครับเป็นธนาคารที่ใหญ่ระดับโลกเลยเนี่ยได้พูดถึงเกี่ยวกับแนวโน้มของราคาน้ำมันดิบโดยเฉพาะราคาน้ำมันดิบเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องพูดถึงแต่เบรนท์ที่เดียวคือน้ำมันดิบในทั่วโลกเนี่ยนะครับก็มีอยู่หลายที่ใน port ในท่าสำคัญและราคาอ้างอิงสำคัญที่ใช้ในการพิจารณาเวลามาแปลงเป็นราคาขายปลีกในแต่ละประเทศซึ่งก็จะมีต้นทุนค่าใช้จ่ายอื่นเข้าไปด้วย ก็มีในเม็กซ์นิวยอร์กสหรัฐอันนี้ก็เป็น ที่อ้างอิงหลัก ก็มีสิ่งที่เรียกกันว่า เบรนท์อังกฤษทะเลเหนืออันนี้ก็อยู่ทางฝั่งยุโรปแล้วก็มีน้ำมันดิบดูไบนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยทางประเทศไทยก็สั่งเข้ามาแล้วก็มีอ้างอิงที่น้ำมันดิบที่สิงคโปร์นะหรือว่าน้ำมันสำเร็จรูปที่สิงคโปร์แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาในวงการนักลงทุนตลาดทุนทั่วโลกหรือแม้แต่วงการสินค้า commodity หรือสินค้าโภคภัณฑ์ประเภทพลังงานเขามักจะอ้างอิงกับราคาน้ำมันดิบเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือนะฮะ ที่พูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าโกลด์แมน แซคส์เนี่ยครับได้ออกมาปรับตัวเลขคาดการณ์ราคาเป้าหมายราคาน้ำมันดิบเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือในปีนี้ ขึ้นอีกเจ็ดดอลลาร์ เดิมทีเขามองว่าปีนี้นะยังไงก็เก้าสิบสามดอลลาร์ แต่ปรากฏว่าไม่แน่แล้วนะ เลยออกข่าวเมื่อคืนมองไปมองมาเขย่ากันใหม่กลายเป็นว่าราคาน้ำมันดิบสิ้นปีนี้เบรนท์อังกฤษทะเลเหนือจะขึ้นเป็นหนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐคือขึ้นจากเดิมที่เขามองขึ้นมาเนี่ยประมาณเจ็ดดอลลาร์หรือเพิ่มขึ้นประมาณถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ด้วยสิ่งที่หักปากกาเซียนของทุกคนซึ่งผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองครับอยู่ดีๆซาอุดิอาระเบีย กับรัสเซีย ก็ประกาศตัดสินใจจับมือลดกำลังการผลิตถึงวันละ หนึ่งจุดสาม ล้านบาร์เรลและเป็นการจับมือลดยาวๆถึงธันวานี่แหละครับคือหักปากกาเซียนตรงที่ไม่ได้คิดเลยว่าจะลดยาวถึงสิ้นปี สองก็ไม่ได้คิดอีกครับว่าทั้งสองประเทศจะจับมือร่วมกันอาจจะมีแค่ประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้นที่คงจะลดแค่นั้นคือลดแค่ประเทศเดียวนะทีนี้ก็เลยทำให้โกลด์แมน แซคส์ต้องเปลี่ยนเป้าหมายราคาน้ำมันดิบเบรนท์ปิดเทรดในปีนี้ขึ้นอีกเจ็ดดอลลาร์เป็นแปดร้อย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือปีหน้า ถ้าปีนี้ยืนร้อยแล้วท่านผู้ชมคิดว่าปีหน้าโอกาสจะต่ำร้อยหรือหรือว่าโอกาสจะสูงกว่าร้อย ปรากฏว่าปีหน้าธนาคารโกลด์แมน แซคส์ก็ออกมามองล่วงหน้าเลยครับว่าสำหรับราคาน้ำมันดิบที่กลุ่ม โอเปก Plus เนี่ยเขาพอใจและเขาน่าจะเห็นราคาน้ำมันเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงนี้แหละก็คือต่ำสุดคือแปดสิบดอลลาร์สหรัฐสูงสุดคือหนึ่งร้อยห้าดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล เท่ากับว่าราคาน้ำมันที่อยู่ในช่วงตั้งแต่แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าเนี่ย โอเปก Plus เนี่ยก็มีทั้งซาอุดิอาระเบียและก็รัสเซียแล้วก็สมาชิกทั้งหมดเนี่ยนะครับน่าจะ happy ภาษาอังกฤษคือหมายความว่าเฮ้ยราคาเนี่ยนะหักต้นทุนโสหุ้ยหังเชงแล้วเนี่ยอยู่ได้อยู่ได้กว่าปีนี้อีกต่างหากนะครับ ถ้าโกลด์แมน แซคส์พูดในลักษณะนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณทางอ้อมให้กับคนทั่วโลกได้รับรู้ว่าราคาน้ำมันดิบในปีหน้านี้นะครับไม่มีถูกกว่าแปดสิบดอลลาร์ แล้วก็จะแพงขึ้นไปถึงระดับหนึ่งร้อยห้าดอลลาร์แต่ถามว่าจะสูงกว่าหนึ่งร้อยห้าหรือไม่อันนี้ต้องมาดูสถานการณ์ในปีหน้า ว่าตกลงเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเกินกว่าหนึ่งร้อยห้าแต่เอาเป็นว่าตอนนี้คือเขาตั้งเป้าขึ้นมาเรียบร้อยครับว่าปีหน้าราคาน้ำมันแพงต่อจากปีนี้นะสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าหรือถ้าผมทำผมทำคลิปไปแล้ว สองสาม คลิปเนี่ย ไอ้ภาวะตึงตัวของการใช้น้ำมันทั่วโลกเกิดขึ้นแล้วณนาทีนี้ และมันจะตึงตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมคือสามเดือนสุดท้ายของปีนี้ เพราะด้วยซาอุดิอาระเบียกับรัสเซียจับมือกันลดกำลังการผลิตถึงวันละ หนึ่งจุดสาม ล้านบาร์เรลยาวจนถึงสิ้นปีนะครับสิ่งที่ก็โกลด์แมน แซคส์เขามองต่อไปเขาก็มองอย่างนี้ครับว่า จริงๆเนี่ยนะ มันอาจจะมีประเทศสมาชิกใน โอเปก Plus เนี่ยตัดสินใจใช้โควต้าในการลดกำลังการผลิตเกินกว่าโควต้าที่ได้รับอีกต่างหากเพราะว่า ก็ในเมื่อเศรษฐกิจโลกฟื้นยากโดยเฉพาะจีนแทบจะไม่ฟื้นเลยในปีนี้หรือแม้แต่ต่อเนื่องในปีหน้า ภาวะของอัตราดอกเบี้ยที่สูงอย่างมากๆซึ่งกลายเป็นข้อจำกัดและต้นทุนทางด้านของตลาดการเงินทั่วโลกทำให้การเคลื่อนย้ายของเงินทุนที่จะไปลงทุนหาผลตอบแทนจากตลาดทุนซึ่งมีต้นทุนการกู้ยืมเงินเพื่อการลงทุนที่สูง ก็จะเป็นเรื่องที่ลำบากนะฮะ และนั่นก็อาจจะทำให้ประเทศสมาชิกบางประเทศใน โอเปก Plus ตัดสินใจลดกำลังการผลิตเกินกว่าโควต้าที่ตกลงไว้กับ โอเปก Plus ทำไปทำมาจะกลายเป็นว่าน้ำมันดิบเนี่ยจะหายออกไปจากตลาดรวมกันถึงวันละ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาร์เรล และจะยาวไปจนถึงตลอดทั้งปีหน้าอีกต่างหาก นี่คือสิ่งที่โกลด์แมน แซคส์มองนะฮะก็แสดงว่าภาวะการตึงตัวเนี่ย ก็คือความต้องการใช้มากเกินกว่าสิ่งที่ผลิตได้ จนเกิดภาวะที่เรียกกันว่าไม่พอต่อการใช้ แต่ยังไม่ถึงขั้นขาดแคลนนะครับยังไม่ถึงขั้นจะบอกว่าโอ้โหต้องจัดโควต้านะต้องสลับการใช้น้ำมันนะฮะหรือต้องสั่งน้ำมันมาสำรองล่วงหน้าแก้กฎหมายกันมานั่นคือภาวะขาดแคลนจริงๆแต่นี่มันยังไม่ขาดแคลนแต่ว่ามันหายากแล้วแหละและมันก็กำลังฟ้องว่าผลิตไม่ทัน ใช้เยอะ ก็จะเป็นผลทำให้ราคาแพงตามหลักเศรษฐศาสตร์เลยครับโอ้แต่โกลด์แมน แซคส์มองนี้เป็นมองการมองที่น่ากลัวนะฮะว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลจะหายไปถึงวันละ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลต่อทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นคือสิ่งที่ไปสนับสนุนเหตุผลที่ว่าทำไมราคาน้ำมันดิบในปีหน้าจะแพงถึงขั้นระดับ หนึ่งร้อยห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ ท่านผู้ชมครับถึงได้บอกเลยครับว่า ถ้ามันแพงกันอย่างนี้เนี่ยแล้วจะลดน้ำมันกันอีตอนไหนครับ เป็นไปได้ไหมนะครับนะฮะเนี่ยนะฮะโอ้ครับอ่ะถามท่านผู้ชมเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมคิดว่า อืมนะ ลดราคาน้ำมันเนี่ยนะฮะ ระหว่างรถดีเซลกับรถเบนซิน ท่านผู้ชมอยากให้ลดราคาน้ำมันประเภทไหนมากกว่ากันสำหรับประเทศไทยอ้าว ส่งครับนะฮะส่งเลยครับ